สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขของน้องแอนฟิลนะคะท่านผู้ชมกะหลายคนกะอยากได้ตัวเลขนะคะแอดก็เลยขอแนวทางจากมณี channel นะคะ มาฝาก FC นะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ ว่างวดนี้น้องจะให้ตัวไหนนะคะ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของน้องนะคะ เข้า 3 ตัวนะคะ 202 นะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ คุณลุงแล้วก็หลานนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แถวตรง
ตรงโบเสร็จก็ตรง
อืม อุ้ย
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดี้ครับ
สวัสดีสวยไหว้สวยจังเลย
นั่ง
เฮ้ย
นั่ง
นั่งลง
นั่งลง
เออ อืม อ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณลุงคุณหลานต่องวดเลย
ครับ ก็วันนี้เป็นวันดีวันเซนนตา
จ้ะ
เนาะ
จ้าวันแซนโดนตา
วันเซนนตาที่วัดเมื่อเช้าเราก็ไปหลายคนเนาะเอ็นฟิวก็ไปด้วยเขาขาดเรียนไม่อยากไปโรงเรียน
<chuckles> เขาไม่อยากไป
ไม่อยากไป
อืม
อยากไปวัดอยากไปทำบุญกับตาเขาว่า
อืม
ก็เลยขาดเรียนวันหนึ่งวันนี้ ก็ พอดี ยังไม่ได้เซนนตา <laughs> เอ็นฟิวหิวข้าวแล้วก็อยากจะกลับไปตาไปกินข้าวที่กระท่อมตาก็บอกนะ
หิวข้าวอ๋อหิวข้าว อืม
เขาก็อยู่ในรถนั่นแหละแต่เขาพูด สองสามคำแล้วก็ลุงก็ลุงก็หิวเหมือนกันเอาไปก็ไป
อืม
พระก็ช้าหน่อยฝนก็ตกเนาะ
จ้า
ก็เลยพาหลานไปถึงกระท่อมน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงกระท่อมก็ตานอนว่างนอนด้วยดูข่าวเที่ยงคืน ทั้งข่าวทั้งดังนั่นแหละ
อืม
พอดีเขาไปเย็บไป เด็กพิษอะไรที่เขาเคยเขียนนะ
เมจิก
เมจิกเขาก็เขียนเลข ในมือเขาในลังอะไร
อ๋อที่กระท่อมเหรอ
ครับที่กระท่อมตารับแล้ว
นอนหลับแล้ว
ครับเขาก็เล่นเขาคนเดียวเลยนี่เขียนกับมือพอฝนตกหนักปุ๊บเขาไปจับเปลุงนะตาตาตา
เออ
ฝนตกหนัก
อืม
ตาก็ตื่นมันยังไม่หยุดตกตาก็นอนอีก
อืม
พอฝนหยุดตกเขาก็ไปดึงอีก
อืม
ตาตากลับบ้านฝนหยุดตกแล้วนี่ตาเลขเขาชี้มาตรงแขนด้านซ้ายอ่ะตานี่เลขมันคือเขียนแล้ว
ตรงแขนอ๋อ อืม
ตาดูมันจะออกไหมล่ะเลข
เออ
ออกเลยตาเขาว่า
เออไหนดูหน่อย
ดูเนี่ยชัดมากอ่ะ
โอ้
นี่
เขียนเองเลย
เขียนเอง
ขณะที่ตานอนหลับ
เขียนสองที่นะ แต่ เอามันเลขเหมือนกันนะ
จ้ะเลขเหมือนกันก็เอาที่เดียว
นี่60451
60451
ครับ
ไม่ชัดเลยแอนฟิวแอนฟิวเฉยๆ
นี่ เฉยๆนิ่งๆ
อยู่นิ่งๆก่อนลูก เอาลงลุงเอามือลง มันมองไม่ชัด นี่เอออย่างเงี้ยแหละชัดอ่ะ อ่ะนอนนิ่งๆก่อนเออ
อันนอน นี่ชัดไหม ชัดไหม
ชัดอยู่ มันมีตัวไหนบ้างนะลุงนะ
60451
60451เนาะ
ครับ
อืมแต่
5ตัว
ในฝ่ามือไม่รู้อะไรเนาะมองไม่ชัดเนาะ
ฝ่ามือ มันไม่ชัดอะครับมันโค้งๆไม่ต้องเอา
ไม่ชัดก็ไม่ต้องเอาเนาะ เอาตัวเลขที่ชัดก็พอ
แต่หลักๆเอาตัวนี้เลยมันชัดพอเป็นเลขได้นะ
จ้ะ
มองเป็นเลข5เป็นเลข1เป็นเลข6ได้เป็น0แต่เลขชัดมากเลย
อืม
ตัวนี้เนี่ย
หก
ทั้งหมดเลยเนี่ย5ตัวนะ แล้วก็เขาเขียนให้5ตัวนะ
จ้ะ 604
60451
51
ไม่รู้ครับต่องวดให้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
โอ้ อาจจะต่องวดให้ละมั้ง
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เหมือน งวดที่ผ่านมาเนาะ
นะครับมันชอบต่อแบบนี้แหละชอบต่อ18งวดที่ผ่านมาที่ออกไปแล้วนะ
ที่เขาบอกว่าเขียนให้วันที่ 18 จ้ะ
18อันนี้ตอนงวดวันที่3อีกดูอ่ะ
ใช่
เว้นแค่
วัน2วัน3 วันอะประมาณนี้เนาะ
2วัน 2 วันเร็วมาก
แสดงว่าเขาให้ต่องวดแล้วนี่
เด็ก ครับเด็กคนนี้ติดตาด้วยอยากไปกระท่อมอยากไปสวนอย่างนี้นะ เขาก็ชอบเขียนเลขกันเลย แต่ถ้าปกติอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ชอบนะเลขเขาไม่ชอบเขียนนะ
ส่วนมากเราจะชอบเขียนที่
ที่กระท่อม
อย่างวันนี้ก็ไปนะลุงเนาะไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ครับ ไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ตาก็นอนหลับ
นอนรับ
<chuckles>
ปลามุงบางบางนอนด้วยเขาเล่นภาษาของเขาเด็กลังใหญ่ไอ้ บนในหลังอ่ะเขาก็เขียน
ในรัง
ที่จริงเขาเขียน2ประตูนะ
อืม
พูดตรงๆอ่ะแต่ว่าเราเอาในแขนดีกว่าถ้าเอา2ประตูมันก็มี729สวยมากอ่ะเลข
อืม อืม บ่
โอ้ชัดมากด้วย
อ๋อ 729อันนั้น
สวย729
อันนั้น3ตัว
3ตัว
อ๋อ
3ตัวถ้าเอาแน่ๆก็ถ้าเป็นลุงแล้วลุง ชอบ2ตัวนี่แหละ2ประตูนี่แหละมันก็ไม่เยอะไม่เหมือนอาจารย์อื่นเขาให้
จ้ะ
เราก็ตัดไอ้
3ตัว729แล้วก็ในแขนก็
ครับ ในแขน5ตัว60451
60451
ครับ
เขาเขียนเองอะไรเอง
มาแน่ลุงว่านะ
อืม อืม
วิเคราะห์ดูมาแน่ มาแน่อีกงวดนี้ไปดูวันที่16
จ้ะ เขียนให้ต่องวดเลย
เพราะว่าเด็กมันชอบเขียนเขามี ไอ้อันนี้นะมีโชคมีอะไรด้วย
ลุงไม่ได้ถามเรื่องเลขใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรคุยเรื่องเลขเพราะว่ามันเพิ่งออก
เนาะ เพิ่งออกไปเอง
ครับเพิ่งออกไปได้ 2-3 วัน
ก็เลยไปกระท่อม
ยังไม่กว่าจะออกอีกนุ่น
หิวข้าวก็หิวเนาะ
ครับ ไปถึง
อยากนอนก็อยากนอน
ฝนตกก็ตกอยากนอนเลยคนแก่แล้วเนาะ
จ้ะ
เด็กมันไปเล่นตามภาษาเขาเลย
แอนฟิวไม่ได้นอนเนาะนอนแต่ตา
ไม่นอน ไม่นอน
พอเขียนเสร็จแล้วก็ปลุกตาเลย
ปลุกเพราะว่าฝนตกโป้
โอ้
ตกหนักนะ
ลุงไม่รู้บ่ไม่ได้ยินบ่
ไม่ได้ยิน
นอนหลับ
เขาไปดึงเปลดึงดึงดึงก็ชะเง้อตามาตาฝนตกหนักนอนก่อนตานอนก่อนเขาก็เล่นอีกพอฝนหยุดตกปุ๊บเขาไปดึงอีกตาอยากกลับบ้านแล้วฝนหยุดตกแล้ว
อืม อืม บ่ อา
ตาก็กลับก็กลับ
อืม
เขาก็บอกว่าตานี่เด็ก
อืม
เป็นคือเขียนนี่ในมือ
จ้ะ
ออกไหมล่ะเด็ก
เขียนในแขน
ออกไหมล่ะตาก็เลยถามนะมันจะออกไหมล่ะออกเลยตาเขาว่าแบบนี้แหละมานี่ออกไม่ออกไม่รู้เด็กนะ
อืม อืม เขาอยู่ น้องเขาอยู่ไม่นิ่งเนาะลุงเดี๋ยวเอาลุงเขียนใส่กระดาษเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับไม่นิ่งเด็ก ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ลุงเอามาดูหน่อยนะคะ
นี่ แขน
เพราะว่าน้องเขาอยู่ไม่นิ่งอ่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนแต่เมื่อกี้ถ่ายได้แล้วแหละบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ ครับ
นี่60451
ครับ
เอ๊ะลุงทำไม3ตุลา <chuckles> วันที่16ไม่ใช่เหรอ หวยออกวันนี้วันที่16เหรอ
ไม่มันออกวันที่1เนอะ
ฮะ
วันที่1ตุลา
บอก1ตุลาอ๋อแต่เขาเขียนให้3ตุลา
3ตุลามันก็โอเคถูก
โอ้อ่ะ
ก็เดือนตุลาเดือนนี้ วันที่1ตุลา
จ้ะ
3ตุลานี่
อืม
นี่งวดเขาให้วันที่3วันนี้แหละ แต่หวยออกวันที่ 16
16 ตุลาแต่เขาเขียนให้วันที่3ตุลาอย่างนี้นะคะ
3 ตุลา
เขียนให้วันนี้วันที่3ตุลาแต่หวยออกวันที่16
16ตุลา 66
อ่ะ ลุงลบออกก็ได้ข้างบนลุงขีดเลยจึ๊บ วันที่16เด้อนะคะ วันที่16นะคะ604515ตัว
ครับ
แล้วก็อะไรนะที่ลุงว่าเมื่อกี้นะ729เหรอ
729ใช่ครับอยู่ในก้นลังอ่ะ
เขียนลงด้วยทั้งนั้น จ้า
ว่าลังมันใหญ่โอ้เขียนสวยมากนี่เลขเขาเขียน3ตัวนะ
729จ้า ที่ลุงพูดเมื่อกี้นะ
เขาเขียน ตัวแบบนี้นี่7แล้วใช่ไหมนี่
จ้า
แล้วก็2สวยมาก2นี่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่9มันอย่างนี้9เอียงหน่อยชัดอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลยบ่
ครับครับ ในตูดลังอ่ะเขาเขียน3ตัวครับแค่นี้แหละ
729
ดูได้เลยวันลังถ้าว่างก็ไปถ่ายเอาได้เลยนี่
จ้ะแต่ลุงไม่ได้เอามาเนาะเมื่อกี้เนาะ
เลขมันชัดไม่ได้เอามาลังใหญ่เบ้อเลย
ใช่ <laughs> เอามาไม่ได้เนาะ
ครับ
ขับมอไซค์มาเนาะ
ครับ
น้องแอนฟิวเขียนให้ต่องวดเด้อนะคะท่านผู้ชม
สองงวดวันที่16
วันนี้งวดนี้มาแปลกนะคะเขียนให้ที่แขน
ครับ
ปกติไม่เคยเจอนะลุง
โดยชอบมากเด็กมันเขียนไว้ที่แขนอ่ะ
เขา เนาะไม่เคยเขียนในแขน
น่าสนใจอ่ะ
ไหนแอนฟิวมาดูอีกครั้งหนึ่งลูกมา
มาดูเอ๊ะ
ไหนมาดูสิมันลบยัง
มาดูแคนอีกมาดูแคนก่อน
ลบหรือยังที่แขนน่ะ
อ่ะมาดูแคนก่อน
เอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้ว
เขียนหนังสือสวยมากโอ้ย มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วตอนนี้กับตอนนี้ยืนตรงโอ้ยสวยอู้
ไหน อันไหน
เงยให้อีกนี่เลขที่พี่แอนที่เขียนอ่ะ มันถูกเลขไหม
นี่แหละที่แอนฟิวเขียนให้
ถูก
โอ้ยชัดขยับมาใกล้เกินมองไม่เห็นลูก
โอ้ยน่าจะถูก ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อยมันมองไม่เห็น
โอ้ กลาม
เอามือเอาแขนเสื้อขึ้น
นี่นักเลงเว้ย
แอนฟิวฟังรู้เรื่องเนาะ
นักเลงโตไปเป็นนักเลงนี่ตี
<laughs> ไม่เป็นหรอกเนาะแอนฟิวเป็นเด็กดีเนาะ
ตีดี ถูกเลขอีกนะ
นี่ชัดหรือไม่ชัดมันย้อนแสงด้วยนี่
นี่หนูจะนอนกับพี่ปิ๊กนะ
ไอ้เลขที่แอนฟิวเขียนถูกไหมออกไหมนี่
จะนอน
แล้วใครจะล็อกไว้นะ
ฮะนี่นะ นี่นะนี่นะใครเขียนฟิวเขียนออกไหม
เขียนเสร็จแล้วออกไหมเนี่ยถูกบ่
ถูกไหม มองอะไร มันซึมอะไรนี่นะ
<laughs> อ่ะพอแล้วอ่ะได้แล้ว
ตัว เดี๋ยวไปแก้ปรับน้องเนาะ
<laughs> ทำ
เข้ากัน
บ่อยไม่ดี
สองประตูนะจ๊ะ
จ้ะ2
สองประตู
729
ครับ3ตัวนี่
จ้ะ
น่ากลัวเลย
บอกต่องวดแหละ
สองงวด
จ้ะอ่ะลุง
แต่ในแขน5ตัว ชอบมากหลักเจ็ดโอ้สวย
ไปหาซื้อไว้นะลุงเนาะ
ครับ
เขียนให้ต่องวดเขียนขณะที่ลุงก็นอนหลับคุณตานอนหลับ
7 9 ครับ
นะคะ งวดเมื่อกี้น้องก็ให้240
620
620
ครับ
1เนาะแอดมินก็เลยพูดว่า
ตัดออก
ถ้าไม่ชอบ1ก็ตัดออกก็ได้เหลือ6ตัว
เราก็บรรยายไปแล้วบอกไปแล้วตัดออก
จ้า
ถ้าใครชอบก็แล้วแต่
จ้า
บุคคลมาโชว์นะ
โอเค อ่ะลุง พอดีเสียงเพลงเนาะเมื่อกี้เนาะเราก็
ครับ
stop ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะเลขน้องเมื่อกี้ เนี่ย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม